จะดูแบบไหนว่าผู้ชายกำลังทดสอบอ่ะ บางคนนะคะเพิ่งคุยกับฝอมาได้สักอาทิตย์สองอาทิตย์อย่างเงี้ยทุกคนค่ะ ซึ่งความสัมพันธ์หรือการเรียนรู้กันมันเป็นในช่วงเริ่มต้น ผู้ชายบางคนจะเสนอแบบนี้ค่ะ คือสมมุติว่าคุณน่ะกำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ แล้วคุณอาจจะคุยว่า เอ้ย คุณกำลังจะไป take คอร์สเรียน จะเรียนคอร์สภาษาอังกฤษกับโค้ชชะเอม เออ จะไปนู่นนี่นั่นเพื่อพัฒนาตัวเอง แล้วทีนี้เขาก็พิมพ์เอ่ยขึ้นมาว่า ให้ผมมาช่วยคุณได้ไหม ฟังให้ดีนะคะ บางคำเนี่ยมันเป็นเลสไนที่เขากำลังทดสอบคุณอยู่ ถ้าสมมุติว่าคุณตกลงปุ๊บ เขาจะมองคุณไปอีกด้านหนึ่ง เฮ้ย โค้ชแบบนี้ไม่ได้เหรอคะ เราต้องดูด้วยว่าเราเรียนรู้จากเขามากน้อยแค่ไหน ความสัมพันธ์เป็นยังไง ถ้ามันยังไม่ได้ลึกแบบลึกมากอะค่ะ อย่าเพิ่งร้องขอ เพราะผู้ชายบางคนเขาเจอเหตุการณ์แบบนี้มาเยอะ ดังนั้นเขาจึงเอาเรื่องแบบนี้มาทดสอบคุณนั่นเองค่ะ